สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับพ่อใหญ่ชา Ginkumpom อีกแล้วนะครับเนาะ มาครับมาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินทะเลดอง ทะเลดองพี่น้อง ทะเลดอง มื้อนี้มีทั้งกุ้งทั้งแซลมอนนะพี่น้องเนาะ แซลมอนตอนงามๆ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ตอนงามๆ นะครับ ครั้งแรกนะครับเนี่ย <laughs> พร้อมกับสาหร่ายนะครับ สาหร่ายทะเลลึก มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ ก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook TikTok นะครับ ช่องพ่อใหญ่ชานะครับ ช่อง Ginkumpom ของเรานะครับ ขอบพระคุณหลายๆ มาพี่น้องมา คำแรก ฝากพี่ตอนน้องครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ สุดยอดพี่น้อง แซ่บดีขนาด น้ำจิ้ม โอ้ เด็ด เด็ดมาก นะพี่น้อง โอ้ย น้ำจิ้ม ชื่นใจ ตาซื่นกระหม่องเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ตามด้วยกุ้งนะครับ กุ้งดอง เอาสองเลยครับ ราดน้ำจิ้ม เอาแบบฉ่ำๆ เลยพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องนะครับเด้อครับเนี่ย มาแซ่บๆ ด้วยกันครับ ลองเอาแบบสดๆ เบิ่งดู ไม่ต้องสาหร่ายนะครับ แซ่บ หอมขนาดพี่น้อง เนื้อแซลมอน แซลมอนดองนะครับ หอมดีครับ หวานจ่วยๆ พี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ มาพี่น้องมา ชิ้นใหญ่ๆ กุ้งและปลาพร้อมกันเลย น้ำจิ้มฉ่ำๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เด็ดครับ เอาแบบสดๆ มาครับพี่น้องมา ต่อ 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 ยังหลายอยู่ โอ้ หลายก็สิหมดแล้ว <coughs> ก็ฉ่ำๆ ไปเลย <laughs> แบบนี้ <laughs> สุดยอดพี่น้อง หวานจ่วยเลยครับ แซลมอน แซลมอน ชิ้นสวยๆ นะครับ อันนี้จัดไปเลยเต็มๆ เอาคำใหญ่ๆ ไว้ซดกันเลย คำโป่มๆ เลยพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องทุกคนนะครับเด้อ นี่ครับเนี่ย หอมหวานพี่น้อง น้ำจิ้มนี่จี๊ดดีขนาด ต้องแบบนี้ถึงสะใจ นี่ เนาะ คือหมดไวแท้ <laughs> อ่ะ งั้นตัวสุดท้าย <laughs> ของแซ่บนี่หมดไวแท้ แซ่บน้ำจิ้มมันพี่น้อง สุดยอด หมดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยดี โอ้ ของแซ่บนี่หมดไว <laughs> สำหรับที่นี่ก็เรียบร้อยดีแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บๆ หวานๆ นะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook นะครับ ทุกๆ ช่องทางของเฮานะครับ ในช่อง Ginkumpom นะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ